เมื่อเช้าเรา สวดพระสูตรที่ชื่อว่าสมิทธิสูตรนะ สมิทธิสูตรนี่ เป็นคำถามของพระสมิทธินะที่มาถามพระเจ้าที่ยิ่งท่านถามหลายหัวข้อ นะปัญหาเรื่องของโลก นะปัญหาเรื่องของ มาร นะ อะไรเรียกว่ามาร นะ มีเหตุผลยังไงจึงเรียกว่ามารจึงบัญญัติว่ามารอย่างนี้เป็นต้น หรืออะไรเรียกว่าสัตว์อะไรเรียกว่าทุกข์อย่างนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสสรุปเป็นเรื่องเดียวกัน นะก็คือตรัสว่าที่เรียกว่าโลกโลกนะหรือมี เหตุผลอะไรที่ไปเรียกว่าโลกเนี่ยนะ หรือบัญญัติว่าโลกนะพระเจ้าก็บอกว่าที่จริงแล้ว ก็เพราะเหตุว่า พอมีตามีรูปตาไปกระทบกับรูป มีตัว วิญญาณขันธ์ตากับรูปก็เป็นตัวรูปขันธ์ ตัววิญญาณขันธ์ก็ไปรู้อารมณ์ทาง ตา นะ แล้วก็ธรรมที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุวิญญาณ คืออะไรก็แต่แล้วแต่ที่ตาก็ไปเห็นไปรู้ได้เนี่ยก็เรียกว่าธรรมที่ธรรมก็คือตัวธรรมชาติเนี่ยที่จะพึงรู้ได้ด้วย จักษุวิญญาณ มีอยู่หน้าที่ใด นะที่นั้นก็เรียกว่าโลกนะ ที่จริงท่านย่อความไปแค่นี้นะแล้วก็ไปสรุปที่ตัว นะมโน ตัวธรรมารมณ์ นะแต่อันนี้เอามาใส่ขยายไว้เห็นทั้งหมดว่า นะสรุปง่ายๆคือเพราะมีตามีหู มีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจนะแล้วก็มีอารมณ์ที่มากระทบทางอายตนะภายในเหล่านี้ แล้วก็มีวิญญาณขันธ์ที่เข้าไปรับรู้ทางอายตนะภายในทั้งหกเนี่ย นะจึงเกิดสมมติที่ในสิ่งที่เรียกว่าโลกขึ้นมานะมันตรงกับที่ นักวิทยาศาสตร์ นะโดยเฉพาะนักฟิสิกส์นะ ที่บอกว่าไอ้ที่มีโลกมีจักรวาลมีดวงดาวมี อะไรต่อมีอะไรอยู่นี่ก็เพราะว่า มีคนก็ไปรับรู้นั่นแหละนะถ้าไม่มีคนหรือไม่มีสัตว์ก็ไปรับรู้มันก็ไม่มีอะไร มีก็เหมือนกับไม่มีอยู่แค่นั้นเอง นะ ที่พระสูตรนี้มาใส่ไว้ก็เห็นว่า นะเรื่องอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่พระเจ้าทรงตรัสไว้มา 2,500 กว่าปีแล้วในขณะที่ นะนักฟิสิกส์เองก็เพิ่งมาคุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะนักควอนตัมฟิสิกส์นะ นะในยุคของไอน์สไตน์นี่เองนะเพราะนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะ อันนี้ถ้าเราไม่พูดถึงโลกล่ะพูดถึงอย่างอื่นด้วยนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็นสิ่งที่ เป็นสมมติบัญญัติทั้งหลายเนี่ยนะเราจะเรียกว่าอะไรก็ช่าง นะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่ว่าจะเป็น รถเป็นบ้าน นะเป็นทรัพย์สมบัติอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ย นะมันเกิดขึ้นมีได้ นะก็ด้วยเหตุว่า เพราะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะเข้าไปรับรู้สิ่งเหล่านี้ นะ ทีนี้พอรับรู้ขึ้นมาก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นตามมานะเกิดการสมมุติ กันตามมานะโดยเฉพาะการเกิดความยึดถือตามมานะว่าเป็น ของเรานะ เป็นทรัพย์สินของเราเป็นสมบัติของเราเป็นอะไรของเราก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นนะมันเกิดเพราะมี ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะมีจิตที่เข้าไปรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง นะ บทสรุป ง่ายๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อีกพระสูตรหนึ่งที่เราสวดกันก็คือ อัปปมาทวิหารีสูตรนะ ผู้ที่จะอยู่ด้วยความไม่ประมาทนี่คืออะไรนะพระเจ้าก็ทรงตรัสว่า เมื่อภิกษุสำรวมไอ้คำว่าสำรวมนี่คือความการระมัดระวังนะ การมีสติรู้ทัน นะเมื่อภิกษุสำรวมจักขุนทรีย์ หรือตานั่นแหละนะอินทรีย์ก็แปลว่าความเป็นใหญ่ นะตาเป็นใหญ่ในการดูหูเป็นใหญ่ในการฟังนี่เป็นต้นนะ เพราะเวลาเราเห็นคำว่าอินทรีย์หกอยู่ที่ไหนก็หมายถึงอายตนะภายในนั่นเอง นะถ้าอินทรีย์ห้าก็เป็นคนละเรื่องนะอินทรีย์ห้าคือศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญานะนั่นเป็นตัวอินทรีย์ห้าหรือพละห้า นะส่วนอินทรีย์หก นะถ้าในพระธรรมก็มีอินทรีย์22หนักเข้าไปใหญ่ นะเยอะแยะไปหมดนะฮะ นะแต่ส่วนมากที่ถ้าจะปรากฏในพระสูตรเนี่ยก็คือ เรื่องของอินทรีย์หกนี้ นะ ทีนี้เมื่อภิกษุสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะจิตก็ไปไม่ไปแส่ไปในตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่แส่คือไม่จม นะไปในอารมณ์พวกนั้น นะ ไปในอารมณ์ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเข้าไปรับรู้นั่น นะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อไม่แส่ไปไอ้คำไม่แส่ไปคือมีสติรู้ทันอยู่เพราะมีความระมัดระวังสำรวมอยู่นะปราโมทย์ก็เกิด เมื่อปราโมทย์เกิดปีติก็เกิด นะเมื่อปีติเกิด นะ ปัสสัทธิก็เกิดตามมาเนี่ยที่ท่านแปลกายก็สงบแต่ที่จริงแล้วหมายความว่าปัสสัทธิเนี่ยมันหมายถึงตัวเจตสิกขันธ์สามนะ คำว่ากายในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงร่างกายโดยตรง แต่ว่าเมื่อ ตัวเจตสิกมันสงบมันก็พลอยให้ใจให้กายเบาไปด้วยนะมันไปด้วยกันอย่างนั้น นะฮะ นี้พอ ปัสสัทธิเกิดขึ้น นะ สมาธิก็เกิดนะพอสมาธิเกิดจิตก็มีความสุขความสุขเกิดจิตก็ นะพอกายสงบนะจิตก็มีความสุขพอจิตมีความสุขก็เกิดความตั้งมั่นตั้งมั่นคือตัวสมาธินะ พอตั้งมั่นแล้วธรรมทั้งหลายก็ปรากฏ นะ คำว่าธรรมทั้งหลายก็ปรากฏคือถ้าไม่ใช่สมถะก็วิปัสสนานะพระอาจารย์ท่านแก้ไว้อย่างนั้น นะหรือธรรมทั้งหลายที่ปรากฏนั้นก็คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะหรือไม่ก็ นะฌานทั้งหลายก็ปรากฏเกิดขึ้นนะ แล้วแต่นะถ้าฌานเกิดก็แปลว่าสมถะเกิดนะถ้า เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็แปลว่าวิปัสสนาญาณเกิดนะประมาณนี้ นะ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏภิกษุนั้นจึงนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทอย่างแท้จริง นะเพราะในคำว่า ไม่ประมาทนะศัพท์ที่ท่านใช้แทนกันก็คือการมีสตินั่นเอง นะใครที่อยู่ด้วยความประมาทก็แปลว่าอยู่อย่างขาดสติ นะทีนี้ประมาททางโลกกับประมาททางธรรมก็ต่างกันอีกนะ เราทำมาหากิน รู้จักเก็บออมทรัพย์สิน ดำเนินชีวิตด้วยความพอเหมาะพอดีนะไม่ใช้จ่าย เกินตัวอะไรพวกนี้อันนั้นก็ชื่อว่าไม่ประมาทรู้จักเก็บทรัพย์สินไว้ นะสำหรับลงทุนสำหรับ เอาไว้รักษาโรคเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาไว้ดูแลคนในครอบครัวอันนี้ก็ชื่อว่าไม่ประมาท นะแต่ว่าเป็นการไม่ประมาททางโลกนะ ในที่นี้หมายถึงความไม่ประมาททางธรรมโดยตรงนะ ก็คือพอไม่ปล่อยให้จิตมันแส่สาย ไปในอารมณ์ต่างๆที่มากระทบทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยก็กลายเป็นว่า ในขณะนั้นเองนะจิตก็เกิดเป็นสมาธิแล้วก็ปัญญาตามมาอันนี้เป็นกระบวนการ ทำงานโดยธรรมชาติอย่างนี้อันนี้ไม่ประมาทภายใน นะ ส่วนอีกบทหนึ่งก็คืออินทรียภาวนาสูตรนะภาวนาแปลว่าเจริญหรือพัฒนานะ ก็คือการพัฒนาอินทรีย์ในที่นี้ก็หมายถึงอินทรีย์6นี่แหละนะเพราะว่า มาใน เรื่องเดียวกันนะที่นำมาเรียงไว้คือเป็นเรื่องเดียวกันแค่นั้นเอง ที่จริงแล้วทั้งหนังสือพุทธมนต์ก็ดีทั้งหนังสือ ธรรมทานนี่ก็ดีนะจัดเป็นชุดเรียงกันไว้ ในหมวดต่างๆนะ เพื่อว่าเวลาเราสวดไปตามลำดับแล้วมันจะค่อยๆเข้าใจ หมวดธรรมที่ นะเอามาเรียบเรียงไว้นะ แต่บางทีพระก็นำสวดอะไรก็ไม่รู้ นะฮะแล้วก็ไปหน้าโน้นแล้วก็ข้ามไปหน้านี้มั่วไปหมดก็เลยไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างบางทีเป็นอย่างนั้น นะ อันอินทรียภาวนาสูตรเนี่ย เรื่อง นะเกิดขึ้นที่ป่าไผ่แห่งหนึ่งนะที่มีอุตรมานพ ซึ่งเป็นศิษย์ของปาราสิริยพราหมณ์ นะ มาทักทายผู้เจ้านะเพราะว่าโดยปกติแล้วผู้เจ้าเองก็ไม่ได้ไปเป็นศัตรูของใครนะ เราสังเกตสำนวนอย่างหนึ่งแล้วกัน นะเมื่อผู้เจ้าถาม ว่าปาราสิริยพราหมณ์แสดงการเจริญอินทรีย์แก่สาวกยังไง นะ อุตรมานพก็กราบทูลว่า อย่าเห็นรูปด้วยตาอย่าได้ยินเสียงด้วยหูหรือถ้าพูดง่ายๆคือห้ามมองห้ามฟัง นั่นคือการ มาพัฒนาอินทรีย์นะ พระเจ้าก็เลย บอกว่าถ้างั้นก็ต้องเป็นคนตาบอดเป็นคนหูหนวกเท่านั้นเองถึงจะเป็นการพัฒนาอินทรีย์ได้ นะ เมื่อเป็นอย่างนั้นพระเจ้าก็เลย ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ปาราสิริยพราหมณ์เนี่ยย่อมแสดงการเจริญอินทรีย์แก่สาวกทั้งหลายเป็นอย่างหนึ่ง เป็นอย่างหนึ่งนะ ไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นนะไม่ได้ไปบอกว่าของเขาสอนผิด นะเพียงแต่ว่าผู้เจ้าจะบอกว่าเนี่ยปาราสิริยพราหมณ์เนี่ยสอนลูกศิษย์อย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าในอริยวินัยจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ ก็พูดอย่างนี้ให้ฟังแค่นั้นยังไม่ได้ไปหักหน้า นะอุตรมานพนะ แล้วก็ทรงตรัสแสดงถึงการ พัฒนาอินทรีย์ในธรรมวินัยนี้ว่า นะเมื่อได้ยินเสียงด้วยหู เมื่อเห็นรูปด้วยตาได้ยินเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูกเมื่อลิ้มรสด้วยลิ้น เมื่อถูกต้อง ผัสสะทางกายนะเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง เมื่อรู้ ธรรมารมณ์ทางใจอย่างเงี้ยนะ แล้วมันก็เกิดความชอบใจไม่ชอบใจแล้วก็เฉยๆขึ้นมา3อย่างนะ ชอบชังและเฉย3อย่าง นะแล้วเธอก็รู้ทันมันว่าขณะนี้กำลังชอบนะขณะนี้กำลังชังนะขณะนี้กำลังเฉยนะ แล้วก็รู้เหตุของมันว่ารู้เหตุรู้ผลของมันว่าสิ่งเหล่านี้มันมีปัจจัยปรุงแต่งขึ้นนะไอ้ความชอบความชังความเฉยเนี่ยไม่ได้อยู่เกิดขึ้นมาลอยๆนะ ในเป็นของหยาบ ไม่ใช่เป็นของประณีตนะอาศัยกันและกันเกิดขึ้น นะ ยังมีสิ่งที่ละเอียดประณีตกว่านั้นก็คืออุเบกขานะอุเบกขาในที่นี้ไม่ได้ หมายถึงไอ้ตัวไม่ชอบและชอบใจและไม่ชอบใจที่พูดถึงข้างบนแล้วหมายถึงอาการที่จิตเป็นกลางต่ออารมณ์นะ เธอจึงดับความชอบใจความไม่ชอบใจและความเฉยๆ นั้นได้นะอุเบกขาคืออาการที่ใจเป็นกลางต่ออารมณ์จึงดำรงมั่นอย่างนี้แหละ อานนท์เราจึงเรียกว่าการเจริญอินทรีย์หรือการพัฒนาอินทรีย์ทั้ง6นี้ อันนี้คือบทสรุปที่เราสวดกันซึ่งยังไม่จบนะฮะยังเหลือหน้าสุดท้ายของพระสูตรนี้ นะ เพราะฉะนั้นเราก็เวลาสวดเราก็น้อมเข้ามาดูตัวเองว่าขณะนี้ นะเรานำเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยนะ ไปใช้ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเอง นะ ถ้าพูดอีกมุมหนึ่งตัวนี้คือตัว กายภาวนาหรือกายภาวิตตานี่ส่วนหนึ่งนะ ทีนี้เมื่อนำเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจไปรับรู้อารมณ์แล้วก็มีสติรู้เท่าทันดำรงอยู่ด้วยความไม่ประมาท คือยังไงก็ตามมันยังไงมันก็ ต้องเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสถูกต้องนะนึกคิดเรื่องราวต่างๆนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราจะต้องมี ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายเนี่ยนะ ยังไงก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้มากระทบแต่ถ้าเกิดว่าเรามีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันเนี่ย แทนที่จะจมไปกับอารมณ์ต่างๆที่มากระทบไปหลงชอบหลงชัง อยู่เงี้ยนะฮะนะก็ทำให้ นะ เข้าไปรู้ทันเพราะอะไรเพราะเมื่อชอบราคะก็เกิดเมื่อชังโทสะก็เกิด นะราคะหรือตัณหาโลภะอันเดียวกันนะ ถ้าชังโทสะก็เกิด นะถ้าเฉยล่ะโมหะก็ครอบงำอีก นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้เท่าทันเนี่ยโลภะโทสะโมหะครอบงำทั้งวัน นะแต่เมื่อรู้เท่าทันว่าขณะนี้ นะจิตกำลังหลงไปชอบอยู่นะกำลังหลงไปชังอยู่นะ นะหรืออารมณ์นั้นมันไม่รุนแรงมากพอเป็นกลางๆอยู่จิตมันก็เฉยๆอยู่นะ แล้วก็มีสติรู้ทันจนกระทั่งจิตเป็นกลางต่ออารมณ์เหล่านั้น นะไม่หลงชอบหลงชังไปกับมัน นะ พอเป็นอย่างเงี้ยก็จะทำให้ นะการมีตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานั้นเป็นไปเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนา สมาธิหรือพัฒนาจิตนะแล้วก็ เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาปัญญานะทั้งสองด้านนั้นไปด้วยกันอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นเราก็สวดไปก็สังเกตไปพิจารณาสิ่งที่พระเจ้าสอน อย่าเอาแต่ว่าสักแต่ว่าสวดนะ เพราะทุกครั้งที่เราเสพอารมณ์อะไรอยู่ก็ตามนะลองเช็คตัวเองว่า เราเสพเพื่ออะไรเสพเพื่อความบันเทิง นะ ปล่อยจิตให้เพลิดเพลินหลงไปในสิ่งที่เรากำลังดูกำลัง ฟังอะไรอยู่นั่นหรือเพื่อให้รู้เท่าทันจิตตัวเอง นะต่อให้อยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะคนสองคนคนหนึ่งอยู่ด้วยความประมาทเนี้ยไม่ได้คิดจะพัฒนา อะไรก็เพลิดเพลินไปใน เรื่องราวนั้นๆอย่างเช่นดูหนังฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่จะกินจะเที่ยวอะไรก็เพลิดเพลินจมไปในอารมณ์นั้น นะถ้าไม่ชอบก็ชังเนี่ยไม่ต้องอะไรมากนะไปกินอาหารร้านนี้อร่อยดีชอบ นะกินอาหารร้านนี้ไม่อร่อยไม่ชอบนะมันก็อยู่กับความชอบไม่ชอบอยู่เงี้ยทั้งวี่ทั้งวัน นะฟังเพลงนี้ชอบฟังเพลงนั้นไม่ชอบอะไรเงี้ย นะพอคิดเรื่องนี้ชอบคิดเรื่องนั้นไม่ชอบ นะหรือบางทีก็จิตก็ฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อยก็เฉยๆอยู่นะแต่ว่ามันเฉยแบบโง่ๆอยู่ โดยที่ไม่รู้เท่าทันมันนี้เป็นต้น แต่พอมีสติเข้าไปรู้ทันเนี่ยนะมันจะเห็นเหตุเห็นผล นะพุทธเจ้าใช้คำว่าปฏิจจสมุปปนนะนะ นะ ปฏิจจสมุปปนนังเห็นไหม นะก็แลสิ่งนั้นแลเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งหยาบ นะอาศัยกันเกิดขึ้นนะเป็นสังคตะธรรมก็คือมีปัจจัยปรุงแต่ง นะ ปฏิจจะก็คืออาศัยกันและกันสมุปปนังเกิดขึ้นนะพูดง่ายคือตัดเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละนะตัดถึงเรื่อง วงจรของความทุกข์หรือตัดเรื่องของเหตุและผล นะเพราะฉะนั้นธรรมะของพระเจ้าต้องมีทั้งเหตุและผล นะไม่ใช่พูดอะไรก็พูดขึ้นมาลอยๆ นะเกิดขึ้นมาลอยๆดับไปลอยๆอย่างนี้ไม่มีนะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุผล ด้วยกันทั้งสิ้น นะ นี่ถ้าเราสังเกตดูอย่างนี้ก็จะทำให้ นะ การเสพคุ้นอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อชีวิตตัวเอง นะก็จะทำให้เรามั่นคงยิ่งขึ้นสังเกตดูแล้วกันคนที่เขามีความมั่นคงทางจิต นะเขามักจะไม่ไปหลงไม่หลงอารมณ์ไปในทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันไปเสพอยู่นั่น นะ ในคนที่ไม่มีความมั่นคงในอารมณ์เนี่ย นะก็จะวุ่นวายไปกับทุกเรื่องที่เข้ามากระทบนะ ยิ่งถ้าปล่อยให้อายุมากขึ้นมากขึ้นแล้วไม่ฝึกตัวเองเลยนะยิ่งวุ่นวายหนักเข้าไปใหญ่กลายเป็นคนขี้บ่นกลายเป็นคนจุกจิกจู้จี้มากเรื่อง นะ มันจะกลายเป็นอย่างนั้นไปมันก็ค่อยๆไปสังเกตดูเอาเองนะ เอาละเดี๋ยวเราสวดกันต่อนะ